ฉลองหลังคาใหม่เลยค้รับฝนตกครับผม
โอ ครับ
ฝนตกนะ
ครับ
ฝนก็
ฉลองเลยว่า
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคไหม
แล้วพักที่ไหนครับ
ขอขอเสียงปรบมือนะครับมันเสร็จแล้วหลังคาเสร็จแล้ว
เนี่ย จะรั่วไหม อะไรครับ
เย้
เย
อ่ะหลบฝนได้เลย
อ๋อ้ที่ไม่ได้
หลังคาเสร็จแล้วเข้าไปหลบฝนได้เลย
เสร็จแล้วฝนตกพอดี
เหรอ
ฮะ
ไม่มือไม่ว่างสัก
เอาอีกแล้วเลย
ฝนตกจริงๆนะตอนนี้
มือเลยครับ
ทำเสร็จ
พอแล้วมั้ง
ฝนตกพอดีเลย
ฝนตก
ยังว่า
โอเค
เลย
มาฉลองหลังคาลุงพลเลยครับเนี่ย
ไว้บอกให้หมอปลาเข้ามาเลย
โอเคเข้ามาข้างในเลยใช่ไหม
มีพระที่มันพาน่ะ
ไปนอนนี่เลยจะไปนอน
ดูไม่ได้เห็นไหม
เออโอ้ใช่
ผมว่าแล้ว
แมนแมน
ถ้าไม่เทพื้นไม่อยู่
ต้องต้องมากางตรงนี้แล้วแหละเต็นท์อ่ะ
แมน
อืม ผมว่าแล้วไง
ยก
ฝนมาลองหลังคาลุงพลเลยเนี่ย
เต็นท์ต้องมานอนกลางตรงนี้แล้วแหละเต็นท์อ่ะ
รั่วไม่รั่วก็รั่วนี้แหละ
ตาแล้วอยู่ได้
เพราะว่าดูเมื่อกลางวันมัน
เออ
ตกไงก็ตกฝนอ่ะเนาะ
อืม
ตกจริงด้วย
แมนสุดยอดนะหมุนหมุนเอาหมุนอีกแล้วเหรอครับ เสร็จแล้วบอเสร็จแล้วครับโอเค
ดูฝีมือช่างนะครับ ว่า
สุดยอดเลยครับ
จะรั่วไม่รั่วกันครับมาลุ้นกัน
ลุงโทษนะครับโทษนะครับ
เพราะว่าฝนมาลองหลังคาลุงพลเลยครับทำเสร็จก็ฝนร่วงเลย
สวัสดีครับขอบคุณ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 ครับ
ทำเสร็จปุ๊บฝนตกทันทีเลยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับ
โอ้ฮีโร่ฮีโร่
คำชมทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ฮีโร่ฮีโร่
โอ้อะไรเนาะ
พี่อ๋ออะไรวะเอ้าตอนนี้แกก็หลบฝนเป็นนะเออ คนยังไม่คนยังไม่เข้าบ้านนะตอนนี้มันรู้เว้ย
โอ้ทุกช็อตเลย
อ่านเสร็จแล้ว เอาใคร
ไปยี่ไปวิ่งได้เลยตัวนี้
นี่ก็หนาวแล้ว
คนนี้ก็ หลายรอย
โอ้ยตรงนี้นะโอเค
นี่มันยิ้ม
ใส่เสื้อเลยแหละ
จักโตแล้วเสือเขาใส่นี่
มาลองหลังคาเลยครับเนี่ย
เอ๊ะ
เราจะรู้เลยว่ารั่วไม่รั่วเรามารู้
ลุงจิมมี่มาเปลี่ยนให้ตลอดเลย
เป็น
ทำ
ลุ้นกัน
ได้ไหม
เสร็จปุ๊บฝนตกเลยนะครับ
ย้ายเป็นได้ไหม น่าจะได้นะครับโอเคเออลองดู
ก็คงไม่รั่วมากหรอก
โอเค
ไหนครับ
เท่านี้
ไม่รั่วหรอก
ไอ้ไหนรั่ว
เนี่ย
หลังคาเหรอ
โอ้
ไม่รั่วหรอก
ย
มันรั่วด้านข้างครับ
คนเรา
มาลองมาลองหลังคาลุงพลเนี่ย
ก็มันรั่วด้านข้างเนี่ยอารมณ์อารมณ์สะฝนสาดอ่ะ
อ๋อ
ระดับฝีมือเลยครับนี่
มีคนถ่ายลุงพลนะครับผมก็เลยถ่ายตามเขานะครับผม
มีมือแล้ว
ได้
เขาพาถ่ายผมก็เลยถ่ายตามนะครับ
อ้าวหลับเลยเหรอ โอ้โห สบายเกินไปละ เอ้า เข้ามาในร่มนะครับ
ลุงพลก็เสร็จแล้วนะครับ
ผม
มีฝนตกไหมครับ
ทางนู้น
ผมผมก็งงอยู่นะเขา
แล้ว
เขาทำสังกะสีเสร็จแล้วเขาไม่ใส่หลบ
มากี่วันแล้วเนี่ย
ก็กันฝนไง มืดยังไงก็ต้องใส่
ผลงานครับมาดู
กลัวฝนตกมาแล้ว
ใช่ไหมเอ้ย
ผลงานนะครับ
จริงด้วยนะ
ตอนนี้ก็ลุ้นลุ้นกันอยู่
ตกจริงด้วยฝนอ่ะ
หลังคาบ้านลุงพลผลงานนะครับผม
ด้วยเอาจนเสร็จนะวันนี้นะ
อันนี้เนี่ย
ก็ไม่หลบหลบมันยิงง่ายอยู่
ฝน ลองใช่ไหมว่า
เสร็จปุ๊บ
ช่างฝีมือเป็นยังไง
ไอ้ตัวอื่นมันมันใส่
ใช่ครับ
พอรั่วนี่ไม่ใช่เลย
มันมันมันทำยากแผ่นแรกเนี่ย
ไม่ใช่นะต้องขึ้นแก้แน่นอนครับ
นี่การทดลองนะคะฉีดน้ำขึ้นหลังคา
ฝนล้างพอดีครับ
ชอบเลยเนาะ
ลองพอดี
ตลอด
เสร็จเหมือนเหมือนฝนจะรู้นะครับ เสร็จปุ๊บฝนตกเลย
แล้วจะทำให้ป้าแตนหนาวต่อครับ
เราจะมาลุ้นกันว่าจะรั่วไม่รั่วกันนะครับ
มีใส่เลยเนาะ แตน
แล้วเราบอก
ตัวสั่นแล้วครับตอนนี้
แล้วเราบอก
หนาวตลอดค่ะ
หนาวตลอดไว้นี่ก็ได้ครับ
แต่เตรียมฉลองครับ
เป็นไรกินข้าวกินข้าวนะกินข้าว
ข้าวกันนะครับ โอเค
ตัวนี้ตัวนี้ไม่โดนฝนแล้วครับมีหลังคาแล้วครับตัวนี้ไม่โดนฝน
บรรยากาศตอนนี้ครับที่บ้านคนตกทุกท่านครับหลังคาก็เสร็จแล้ว
เออดีจัง
ขอบคุณมาก
กว่า
มุงเสร็จพอดีลงมาถึงพื้นแล้วฝนตกเลย
เอ่อ
ก็ลาไปก่อนครับ
ก็กลัวช่างหนาวกลัวช่างเปียกฝน
คืออากาศเย็น
ครับ
สวยๆครับ
ป้าป้าแบบห่มผ้าแล้วก็ยังหนาวอยู่
หนาวอยู่เหมือนเดิมค่ะ
พี่กีนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ่อยมาก
ข้าวนะครับผม
เมื่อวานไม่ไปรอเอาไหน
ช่องอะไรเอ่ย ช่องเด็กเด้อ ยังไหวมากเลย
เมื่อกี้แล้วหายว่าไปแล้วเนาะวันนี้ก็เสียหาย
ตกยังเท่าเดิม
อุ้ย เฮ้ย
ก็เสียหายเนาะ เสียหายนะ
อะไรครับลุง
สิบบาท ตังค์ใครนี่
โอ้โหตังลุงเลยครับ
ตังค์ผมแล้ว
ตังลุงเลยครับผมสิบบาท
ผมเห็นตังค์ผมแล้ว
คือคือสดข้ามเลยนะฮะ
มันตกเก้าเลยกีตาร์อะไรจะดูวันนี้อะไรว่าจะดู
ก็เวลาบอกพักอะไรบัวนะครับ
โอ้ทีมงานคุณฟ้าก็นอน
นี่มีเวลาพักด้วย
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเต็นท์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูหน่อยดิ ไปดูทีมงานคุณฟ้าป่านนี้เก็บเต็นท์กัน
ตลอด
หรือเปล่า
เก็บหรือเปล่า เก็บทันหรือเปล่า
เก็บทันหรือเปล่า
นี่ลุงลุงเห็นหรือยังเนี่ยลุงเห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วชัดแล้ว
เก็บเต็นท์ทันหรือเปล่า
พี่พี่น้ำฟ้าเก็บเต็นท์ทันหรือเปล่า
อ๋อ พี่น้ำฟ้าแกบอกสู้ฝนละสู้ฝน
โอ้ยอย่าเลย
น้ำฟ้าสู้น้ำฝน
ทำทำไว้แล้ว
ฟ้ามีป้าถอนมี
วางแผนแล้วว่ายังไงก็ตก
แต่ลุงเสร็จลงมาถึงพื้นแล้วฝนตกอ่ะป้าเลยใช่ไหมเหมือนกันที่ป้าถมดินเหมือนกัน
ลุงจินที่มี ป้ามีป้าถอนมี แม
ป้าบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่างเงี้ย
่ย่าอาชิแล้วก็
ผมผมเสร็จอ่ะก็คือแบบอย่างหนักเลย
ไปยังรถเราผู้ใดไปเก็บ
เดี๋ยวก็ไปถอนครับ
แบบ
ไปถอนแก้ถอน
โอ้โหถ้า
ผม
ถ้าตกตอนนี้ก็ถมไม่ได้ไงมันทำอะไรไม่ได้
ใช่
คือถ้าไถเสร็จเกลี่ยเสร็จอะไรหมดแล้ว
ถอนผมว่าไม่ไหวแล้วสองทุ่มแล้วมาถอน
กลางคืนมาแบบ
มาพี่ออล้างมือกินข้าวทุกคน
บุมบั่มบุมบั่ม
เชิญเลยครับคนเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณเทวดากินข้าวยังกินข้าวยังเต็งกินข้าวยังไงเพียบเลย
เยี่ยมเลยนะคะ
เพียบเลยเพียบเลย ก็หมอนัทหมอนัทดวงเฮงเลี้ยงเช้าเลี้ยงเย็นเลี้ยงบ่ายเลย
โอ้
เลี้ยงตลอด
สาธุ สาธุ
ขอบคุณมากโอเคไม่แห้ง
โอ้โหต้องขอบคุณนะครับช่างเขานะครับรู้งานครับรู้งานครับผมคิดไม่ทันเลยเนี่ย
เตะอยู่เลยเนี่ยจริงเลย.